Just call my name, I'm yours to tame in the middle of the night.
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องอัศวินมายาผู้ฆ่านอมราชันภูตผีนะครับผมก่อนที่จะไปดูก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าทุกคนกดแล้วเราไปดูกันเลย ล้างบางหน่วยของข้าด้วยตัวคนเดียวงั้นเหรอ ตอนที่หนึ่ง เจ้านั่นมันเป็นใครกันแน่ ที่นี่เลยเหรอ โห นึกว่าใครที่ไหนมาเกะกะการแสวงหาแก่นแท้ของข้า ดูจากชุดนั่น ที่แท้เป็นท่านอัศวินสินะ แกคือนอมราชันภูตผีสินะ ฮึไม่นึกเลยว่ารู้อยู่แล้ว แต่ก็ยังมาเพียงลำพัง ตรามังกรที่เป็นสัญลักษณ์ของอัศวินยศสูงก็ไม่มีด้วย เจ้าฝ่ากับดักของข้ามาได้ไง กับดักก็ไม่มีอะไรอันตรายเป็นพิเศษนี่นา ฮึฮึ ถึงแม้จะบังเอิญแต่ปากเก่งใช้ได้ เจ้าหนูข้าน่ะเคยฆ่าอัศวินยศสูงสุดผู้ครองตรามังกรทองมาแล้ว ถ้าเป็นอัศวินธรรมดาแล้วก็ นับจำนวนแทบไม่ได้เลยทีเดียว แม้เจ้าอาจจะตั้งใจสืบสวนไปพลางๆแต่โชคร้ายเสียจริงที่มาเจอกับข้า ถ้าอยากฆ่าข้า ก็พาผู้ครองตรามังกรทองมาที่นี่สักห้าคน หืมเหมือนจะเร็วนิดหน่อย แต่จับข้าไม่ได้หรอกนะ แม้จะเป็นพลังที่มากไปในการใช้กับเจ้า แต่ข้าจะแสดงนรกให้เจ้าได้เห็นเป็นที่ระลึกเองจงออกมา มังกรผี จงเป็นเหยื่อของมันซะเจ้าหนู วิญญาณของเจ้าจะไม่ได้ไปกุดไปเกิดชั่วนิรันดร์ วนเวียนอยู่ในร่างมังกรผี ทุกทรมานไม่รู้จบสิ้น เจ้าหนูนี่คิดจะทำอะไร อีกทั้งไอ้ชั่วร้ายนั่น นั่นมัน เหนือขอบเขตของมนุษย์ไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น เป็นไปไม่ได้ฟันมังกรมาหือมาเป็นชิ้น ด้วยความเร็วที่ข้ามองไม่ทัน ร้อยปีที่ผ่านมาไม่เคยได้ยินเลยว่ามีชายเช่นนี้อยู่ในราชอาณาจักรอาเดียแห่งนี้ด้วย เจ้าเป็นใครกันแน่ ไม่มีชื่อก็แค่ถูกเรียกว่าไอ เรนามหมายเลขหนึ่ง ไอเรนามหมายเลขหนึ่งไองั้นเหรอ ตำนานเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ อาวุธไม้ตายของราชอาณาจักร ในอีกชื่อก็คืออัศวินมังกรมายา อัศวินสี่คนที่เงามืดของโบสถ์ละเมิดข้อห้ามสร้างขึ้นมา และปกปิดตัวตนเอาไว้ ฮึๆไม่นึกเลยว่าจะสำเร็จ ราชอาณาจักรก็ตกต่ำเหมือนกันนี่นา เจ้าเองก็มีชีวิตไร้แก่นสาร ปราศจากชื่อปราศจากความรัก แม้จะภักดีหมดกายใจก็ไม่ได้รับเกียรติเป็นอาวุธของราชอาณาจักร และตายจากไปโดยไม่เคยรู้จักความสุขในฐานะมนุษย์แม้สักอย่าง ชีวิตไร้แก่นสาร ปราศจากชื่อ ปราศจากความรัก ไม่ได้รับเกียรติ ไม่เคยคิดมาก่อนเลย เราถูกสอนมาว่าสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อภารกิจ ก็เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับเรา ฉันไม่มีอะไรเลยงั้นเหรอ การไม่มีอะไรเลย มันเป็นเรื่องไม่ดีในฐานะมนุษย์งั้นเหรอ ไม่เข้าใจ แต่แม้จะไม่เข้าใจ แต่เพิ่งเคยมีความรู้สึกแบบนี้เนี่ยแหละ นี่คือความกังวล เรากังวลกับเรื่องที่ไม่มีอะไรงั้นเหรอ ฉันจะทำยังไงดีนะ ราชอาณาจักรอาเดียนครศักดิ์สิทธิ์เซน พระคาร์ดินัลเนเทีย เสร็จสิ้นภารกิจแล้วจึงมาเพื่อรายงานครับ ฮึฮึถ้าเป็นต่อหน้าคุณ ใช้ร่างนี้ดีกว่านะคะ กลับมาแล้วสินะคะ เด็กน่ารักของฉัน เรื่องวุ่นวายจากผีลักซ่อนทางเหนือของราชอาณาจักรไม่ต้องหรอก รายงานอะไรนั่นนะ มีน้อมราชาภูตผี แล้วคุณก็ฆ่ามันไปแล้วใช่ไหมล่ะคะ เรื่องที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของหน่วยอัศวินจัดการไปเถอะ อีกอย่างไม่มีสักอย่างหรอกนะคะ เรื่องในอาณาจักรนี้ที่ฉันไม่รู้ ครับ พระคาร์ดินัลเนเทีย เป็นทั้งนักแปลธาตุและแม่มดที่ไม่ธรรมดา ใช้ชื่อและรูปร่างหน้าตามากกว่า ยี่สิบ ครอบงำราชวงศ์และบุคคล ระดับสูงของโบสถ์มานานนับศตวรรษ เป็นผู้ปกครองในเงามืดและ เป็นคนที่เปลี่ยนเด็กกำพร้ารวมถึงเราสี่คน ให้กลายเป็นอาวุธ เพราะถูกสร้างขึ้นมาแบบนั้นเลยไม่คิดอะไรกับเรื่องนั้น เพียงแต่ อ้าว หน้าตาไม่สดใสเลยนะ มีเรื่องอะไรคาใจหรือเปล่าคะ เรื่องคาใจ ความสุขในฐานะมนุษย์ เปล่าครับ ขออภัย มันไม่ใช่สิ่งที่ถึงขั้นต้องพูดหรอกครับ ฉันให้ความสำคัญกับคุณนะคะ ไอ ถ้าเป็นสิ่งที่ใช้พลังของฉันแก้ไขได้ ฉันก็จะให้ความร่วมมือ ลองพูดออกมาเถอะค่ะ ว่าความเศร้าของคุณคืออะไร ที่จริงแล้ว คือว่า อะไรงั้นเหรอ ผมอยากเข้าสิ่งที่เรียกว่าโรงเรียนดูบ้างครับ เอ๊ะ พอถูกน้อมหัวเราะเยาะว่าชีวิตไร้แก่นสาร จึงคิดตรึกตรองระหว่างทางกลับ เวลานั้นก็ได้เจอสิ่งหนึ่งเข้าครับ ทุกคนอายุไล่เลี่ยกับเราเลย โรงเรียนเหรอ แม้ที่ผ่านมาโรงเรียนจะเป็นโลกไม่เกี่ยวข้องกับผม ก็เลยไม่เคยคิดอะไร เอ็ดฉา แต่ความรู้สึกที่ได้รับครั้งแรกในตอนนั้น มันจะใช่ผมที่ถูกเขาว่าไร้แก่นสารก็ได้ อย่างนี้นี่เอง ยังมีประสบการณ์ชีวิตในฐานะมนุษย์นี่เอง ฮูฮูไม่นึกเลยว่าท้ายที่สุด คนที่สมเป็นอัศวินมังกรมายามากที่สุดอย่างคุณ จะพูดเรื่องโง่เง่าแบบนั้นออกมาเลยค่ะ กะแล้วไม่ควรพูดจริงๆ สิ่งที่เราถูกคาดหวังก็คือพลังในฐานะอาวุธ เรื่องความปรารถนาส่วนตัวนะมัน น่าสนใจดีนี่คะ เอ๊ะ ถ้างั้นสามปีต่อจากนี้ คุณจะไม่ใช่ไออัศวินมังกรมายา แต่เป็นเพียงไอเด็กกำพร้าจากโบสถ์ที่เข้าโรงเรียนอัศวิน จะจะดีเหรอครับ พระคาร์ดินัลเนเทีย คำขอของเด็กน่ารักครั้งแรกนี่นะ คนรู้จักเป็นผู้อำนวยการอยู่ ถ้าเป็นโรงเรียนนั้น แม้เป็นสามัญชนก็เข้าได้แน่นอนค่ะ เพียงแต่คุณเป็นตัวตนที่อยู่เบื้องหลังของราชอาณาจักร ห้ามทำตัวเด่นมากนักล่ะคะ ค่ะครับ แม้จะเป็นคำขอที่ออกมาจากปากตัวเองครั้งแรก แต่ไม่นึกเลยว่าการที่ความปรารถนาของตัวเองเป็นจริงจะทำให้รู้สึกพอใจถึงเพียงนี้ เออ ถ้าเป็นชั้นเรียนบนก็คงเด่นถ้างั้น จะให้คุณอยู่ในชั้นเรียนที่ต่ำสุดโดยไม่คำนึงถึงผลการสอบเข้าแล้วกันค่ะ แม้จะเจ็บปวดที่ให้ผลงานชิ้นเอกของฉันอยู่ล่างสุด แต่ยกโทษให้ด้วยเถอะค่ะ ขอขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงครับ พระคาร์ดินัลเนเทีย แม้จะเจอเรื่องที่ไม่ชินอย่างต่อเนื่อง แต่จงทำให้เต็มที่นะ ลูกของฉัน พยายามเข้านะคะ ครับ ยังกับมนุษย์จริงๆเลย อัศวินมังกรมายาไอ ผลงานชิ้นเอกของฉัน สัตว์ประหลาดน่าสงสาร ที่เลียนแบบมนุษย์ ประสบการณ์นี้จะมอบอิทธิพลแบบไหนให้ ช่างน่าสนุกแล้วสิ หลายวันต่อมา วันสอบเข้าโรงเรียนหลวงเลดันเต เฮ้จดหมายแนะนำมีแล้วมันทำไมเอ๋ ค่ะคือว่า ช่วยถอยไปด้วยเถอะค่ะ ที่นี่ไม่ใช่ซึ่งขยะสามัญชนจะเข้ามาได้หรอกนะ เข้าใจไหม เพราะถ้ามีคนอย่างเธออยู่คุณภาพของโรงเรียนและผมก็ตกต่ำลงนะสิ ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณคิดค่ะ แต่ว่า ถึงอย่างนั้นฉันก็กลับไปโดยที่ยังไม่สอบไม่ได้ค่ะ คุณยายของฉันก็ส่งฉันออกมาด้วยท่าทางดีใจอย่างมากด้วย ฮ่าผมเองก็ไม่อยากทำอะไรหยาบคายแต่ช่วยไม่ได้ เฮ้หักแขนมันซะ เอ๊ะ บอกอยู่ให้กลับก็ไม่กลับ เป็นสามัญชนที่อวดดีเหลือเกินนะ มะไม่นะ หยุดปล่อยนะ ก็นะ เท่านี้ก็คงเข้ารับการสอบไม่ได้คงมีแต่จะต้องกลับ เฮ้ ถึงจะไม่รู้สถานการณ์แต่เห็นพูดยัดเยียดอยู่ฝ่ายเดียว เอออะไรของนาย อย่าบอกนะว่ากำลังขัดผมคนนี้อยู่ ทั้งที่ผมคนนี้คือบุตรชายของตระกูลมาควิส คาเมอร์เทน แคนเดล่า คาเมอร์เทน งั้นเหรอ ฉันไม่รู้จักนาย แต่นายทำให้เด็กคนนั้นเดือดร้อนอยู่ถูกไหม เฮ้อ งี้นี่เอง แกเองก็เป็นสามัญชนสินะ พอดีเลย จะได้สอนให้รู้ว่าขยะสามัญชนสองชิ้น ที่ไม่รู้อะไรสักอย่าง ว่าพวกแกไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าสอบ ฉันไม่รู้จักนายแล้วก็มันไม่น่าเกี่ยวข้องกับการสอบหรอกนะ เจ้านี่ยังไม่หยุดพูดอีก ค่ะคือว่า ข้าขอโทษค่ะ ปล่อยคนคนนั้นไปเถอะค่ะ จะให้มาซวยเพราะฉันได้ไงคะ ฉันจะกลับแต่ด้วยดีเอง ว้าย เป็นแค่สามัญชนอย่าเสนอหน้า ออกความเห็นกับผม อึก ตระกูลของผมได้ฟูมผักอัศวินชั้นยอดมามากมายหลายชั่วอายุคน ก็เลยทนไม่ไหวนะ ที่จะให้หนอนแมลงอย่างพวกแก เข้ามาในโลกของอัศวินนะ ที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นสถานที่ซึ่งไม่แบ่งแยกฐานะตระกูลที่แม้แต่สามัญชนก็เข้าเรียนได้ เฮ้อ ของแบบนั้นมันก็แค่เปลือกนอก ฟังนะ สำหรับอัศวินระดับชั้นตระกูลคือทุกสิ่ง คุณสมบัติและปริมาณของมานา ซึ่งเป็นแหล่งพลังนั้นขึ้นอยู่กับสายเลือด พวกแกมีวิชาดาบเวทมนต์และ ท่าเวทเป็นแบบตัวเองใช่ไหมล่ะ มันต่างจากขุนนางอย่างพวกเรา ที่สั่งสมการฝึกฝนเพื่อมาเป็นอัศวิน โดยเฉพาะโรงเรียนอัศวินหลวงเรดันเตแห่งนี้ ซึ่งเป็นโรงเรียนชื่อดังชั้นหนึ่งที่ฟูมฟักอัศวินในหมู่อัศวิน อย่าเสนอหน้าเชียวล่ะไอ้ขยะ ไม่เข้าใจหรือไงว่ามันทำให้มาตรฐานของพวกเราเสียหมด ฉันรู้สิ่งที่นายพูดอยู่แล้ว ถึงได้ตัดสินใจเข้าสอบไง ไม่พอใจกับนโยบายของโรงเรียน ก็ไปพูดกับฝ่ายโรงเรียนสิ เฮ้อ ทั้งที่ผมใจดีสอนด้วยปากแล้วแท้ๆ ถ้าใช้คำพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องสอนด้วยร่างกายแล้วมั้ง ให้รู้ซึ้งถึงความห่างชั้นของพลังอันท่วมทานที่ไม่อาจทัดเทียมได้ กระแสเวทเหรอ เสริมพลังกายด้วยมานา มันจำเป็นต้องทำถึงขั้นนั้นเลยเหรอ นายเองก็ไม่อยากบาดเจ็บก่อนการสอบจริงไหม อะฮ่าฮ่าฮ่า พูดเรื่องน่าสนใจดีนี่ กดไม่ลงอย่างน่าประหลาดแฮะ เพราะหลังจากนี้ใบหน้าอันอวดดีนั่นจะบิดเบี้ยวดูไม่ได้ด้วยความเสียใจ มันน่าสนุกน่าสนุกซะจนอยู่ไม่สุขเลย การไหลเวียนของมานาเปลี่ยนไป นั่นคือเวทตัวเบาสินะ เวทตัวเบาเป็นท่าเวทที่ใช้การหมุนเวียนของมานาทำให้น้ำหนักของตัวเบาลง เมื่อถีบพื้นและเคลื่อนที่ก็จะกลายเป็นวิชาก้าวความเร็วสูง หืม ตั้งใจจะโยกตัวไปด้านข้างแล้ว เล่นงานเราจากด้านหลังงั้นสินะ ถ้างั้นถ่ายสักห้าก้าวแล้วกัน หือ ชายคนนี้ทำอะไรนะ เป็นไงถ้าเวทมีวิธีใช้แบบนี้ด้วยนะ ถึงสามัญชนจะไม่น่ารู้เรื่องอยู่แล้วก็เถอะ ไม่รู้ว่าโดนอะไรสินะ ว่าไงทำเป็นเก่งแต่โดนเล่นงานข้างหลังง่ายๆ รู้สึก ฮะ เฮ้อ เฮ้ มองไปไหนอยู่นะ ฉันอยู่ทางนี้นะ ว้า ทำไมแกมาอยู่ข้างหลังได้ กะเกิดอะไรขึ้นนะ พอนึกว่าคุณแคนเดลาหายไป จู่ๆก็โผล่มาด้านหลัง ให้เจ้านั่น อ๋อ หรือว่าเวทตัวเบานั่นของนาย อะอะไร หัดอยู่สินะ ยังควบคุมไม่ได้เลย เพราะมองตามไม่ทันเลยไม่รู้ตัวว่าฉันเคลื่อนที่ไปแล้ว เลยหันหลังให้กับฉันอยู่นี่ไง ไม่สิ โทษที ท่าทางจะถนัดเวทตัวเบาด้วยสิ คงไม่ทำอะไรโง่เง่าแบบนั้นหรอก เฮ้ โง่เง่าเหรอ เป็นแค่สามัญชนแต่กล้านักนะ คงไม่คิดว่าจะจบสวยๆหรอกใช่ไหม แทงใจดำ งี้นี่เอง สายตาแบบนั้นคืออะไร ไม่ได้ตั้งใจแบบนั้น แต่ผลกลับเป็นการหยามซะได้ โทษที มาขอโทษตอนนี้ก็สายไปแล้ว ยังไงผมก็ไม่มีวันยกโทษให้แกหรอก ผมเป็นบุตรชายตระกูลมาควิส คอมเมอร์เทน ระดับชั้นทุกอย่างมันผิดกับขยะสามัญชนอย่างแก ใช้ดาบจริงในที่แบบนี้อันตรายนะ หุบปาก หุบปาก อะไรนะ เขาคนนั้น งี้นี่เอง เหมือนจะใช้ได้อยู่นะ แต่อย่าได้ใจไปเชียว ผมนะถูกกล่าวว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์ด้านความเหนียว ของมานายอดเยี่ยมในตระกูล ถ้าสู้ต่อไปแบบนี้ฝ่ายที่มานาจะหมดก่อนก็คือแก เฮ้อ มีอะไรแปลก แคนเดลา ฉันยังไม่ได้ใช้ท่าเวท หรือกระแสเวทสักอย่างเลยนะ หา ไม่สิ ไม่ไม่ไม่ แบบนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก คิดจะหลอกกันสินะ หยามกันสินะ ได้เลย ผมจะเอาจริงให้ดูเอง ขอชมเชยเลย ที่ทำให้ผมงัดท่านี้ออกมา แต่นั่นก็หมายความว่าต้องจบลงแค่นี้ ท่าลับที่สืบต่อกันมาในตระกูลมาควิส คาเมอร์เทน จงลิ้มรสไปซะ ท่าที่มีเพียงผู้ที่ช่ำชองเวทตัวเบาเท่านั้นที่ใช้ได้ ถ้าหลบได้ก็ลองหลบดูเซ่ ประกายแสงวงล้อเก้าจิ้งจอก คะคุณแคนเดลา ใช้ประโยชน์จากเวทตัวเบาแทงโดยที่ไม่รู้ว่าจะมาที่ทางไหน การเสี่ยงลงมือก็ไม่เร็วหรอก แต่เวทตัวเบาที่เป็นหัวใจหลักธรรมดาเกินไป เออแย่แล้วสิ คนเพิ่มขึ้นมาแล้ว คนผมสีซากุระตรงนั้น รีบไปกันตรงนั้นเถอะ เธอเองก็เป็นนักเรียนสอบเข้าถูกไหม ข้าขอบคุณที่ช่วยฉันเอาไว้นะคะ แต่ว่าคือไม่เป็นไรแน่เหรอคะ คนนั้นเขาปลิวไปนู่นเลย เพราะทำให้ร่างกายเบาด้วยเวทตัวเบาเลยปลิวไปขนาดนั้นนะ ฉันแค่เตะเบาๆเอง แก ตั้งตัวเป็นศัตรูกับผม อย่าคิดว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนนี้ได้เชียวละ เพราะผมจำหน้าได้แล้วแหละนะ อ้าวร่าเริงซะสิ อึก ฉันที่เป็นห่วงขึ้นมานิดหน่อยบ้าไปเองสินะ อย่างน้อยขอให้ฉันพูดขอบคุณได้เถอะค่ะ เพราะได้คุณช่วยเอาไว้แท้ๆเลย ฉันชื่อลูลูเลียค่ะ ฉันไอฝากตัวด้วย ได้ยินมาว่าถ้ามีความสามารถไม่ว่าใครก็เข้าโรงเรียนนี้ได้ แต่ก็มีคนแย่ๆแบบนั้นด้วยสินะคะ ถ้าไม่ได้คุณไอป่านนี้ฉันก็คง ว่าแต่ได้ยินเมื่อกี้นะคะ คุณไอเป็นสามัญชนเหรอคะ เออประมาณนั้น งั้นเหรอคะ ถือว่าถ้าเกิดถ้าเกิด ทั้งคุณไอและฉันเข้าโรงเรียนนี้ได้แล้วก็ ช่วยเป็นเพื่อนกับฉันได้ไหมคะ เอ๊ะ อะฮะ อะไรของฉันกันเนี่ย ฉันทำเนียนตีสนิทสินะคะ ขอโทษด้วยค่ะ เพราะมีแต่ขุนนางก็เลยรู้สึกหวั่นใจ พอได้เจอคุณไอที่เป็นสามัญชนเหมือนกันก็เลยเผลอไป แม้จะแซงทำเป็นสงบแต่ในใจตื่นเต้น ทั้งที่ยังไม่ได้เข้าเรียนแท้ๆ แต่ไม่แน่เราอาจจะบรรลุเป้าหมายสูงสุดของสามปีในรั้วโรงเรียนอัศวินแล้วก็ได้ ดีใจมากเลยล่ะ ค่ะคุณไอ ที่ผ่านมาไม่เคยมีตัวตนที่เรียกได้ว่าเพื่อนสักคนเลย เอ๊ะ เออพูดออกมาผิดคาดเลยค่ะ คือแบบว่าขอโทษนะคะ อืมขอโทษทำไม นักเรียนเข้าสอบมาที่หอประชุมด้วยครับ อ่ะ จะเริ่มแล้วนะคะเนี่ย พวกเรามาพยายามกันเถอะค่ะ เออ ชิ ดูเมื่อกี้สิ ทำกับผมไว้ขนาดนี้ แกต้องได้รับผลกรรมแน่ ตื้อจริงแฮะ ช่างเถอะ ถ้าอยากจะขวางนัก เราเองก็ไม่มีทางเลือก เจ้าเองก็มีชีวิตไร้แก่นสาร ตายจากไปโดยไม่เคยรู้จักความสุขในฐานะมนุษย์แม้สักอย่าง เราจะไม่ให้ใครพูดแบบนั้นได้อีกแล้ว เพื่อนคนแรกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ประสบการณ์ครั้งแรกที่โรงเรียนแห่งนี้
เอาละครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผม ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ